ครับรับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งจะเป็นเหรียญ50 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อเงินรับซื้ออยู่ สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้ผมจะไปนัดรับของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
เหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมด2เหรียญด้วยกันนะครับ วันนี้ผมมานัดรับแถวสนามโรงพิธีช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญคาร์ลอสซีนะครับรับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งจะเป็นเหรียญ50 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อเงินรับซื้ออยู่เหรียญละ 300 ถึง 500 บาทนะครับ ตอนนี้
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ทั้งหมด2เหรียญด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญจากประเทศสเปนนะครับ มีชื่อว่าเหรียญคาร์ลอสซีนะครับ ถ้าบางคนอาจจะอ่านทับศัพท์ว่า carlolus นะฮะก็คือคาร์ลอสนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมยินดีรับซื้ออยู่สตาร์ทที่ 1,000 นะครับ จนถึง 2,000 บาทถ้าสภาพสวยๆนะครับ เหรียญที่2นี่ก็เป็นเหรียญไทยนะครับ เป็นเหรียญ50 บาท วาระพสลนะครับ อันนี้เป็นคำย่อนะฮะ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยซึ่งเป็นเนื้อเงินก็เลยมีราคาแพงหน่อยนะครับ ราคาที่รับซื้อก็ตอนนี้ราคาตกลงมาเหลือเหรียญละ 300 ถึง 500 บาทนะครับ ถ้ายังไม่ผ่านใช้งานนะครับ เหรียญนี้นี่ เขาเก็บมาไม่ค่อยดี สภาพก็เลยออกมาเป็นดำอย่างนี้ ถ้าอยู่ในซีลนะฮะ สภาพก็จะขาวๆนะครับสำหรับเหรียญ50 บาทของรัชกาลที่ 9 นะครับ ระวังหน่อยนะครับ เหรียญพวกนี้นี่ห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับนับภาษาอะไรเนี่ยถ้าเราเอาแปรงไปขัดทำให้ราคาตกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถ้าได้เหรียญมาเนี่ยแนะนำให้ใส่ถุงพลาสติกยางแบบนี้ หรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยถ้าจะมาตอนจะมาขายนั้นพยายามหาทิชชู่ห่อมานะครับ เพื่อที่อะไรครับถ้ามันอยู่ด้วยกันอย่างนี้ มันกระทบกันทำให้มีรอยขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ค่าใบรับรองหรือว่าค่าใบประกาศสินค้านะครับ เดี๋ยวนี้ในมิจฉาชีพเยอะฮะเขาอาจจะตีราคา2เหรียญนี่ราคาหลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่เขาจะหลอกเราว่าเนี่ย คุณมีใบรับรองจากสมาคมแล้วหรือยังพอเราตอบว่าไม่มีเพราะมันไม่มีจริงๆไง เขาหลอกเราฮะ เขาตีราคาหลักหมื่นหลักแสนเพื่อหลอกให้เราโอนค่าใบรับรองจากสมาคมอะไรของเขาก่อนประมาณอย่างต่ำๆก็500ถึง 1,500 บาทอันนี้โดนมาหลายรายแล้วนะครับเพราะว่าอะไรฮะ ด้วยความที่เราโลภไงอยากจะได้เงินหมื่นเงินแสนจากที่ราคาแค่300ถึง500กับเหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 เองนะฮะสำหรับรุ่นนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ300ถึง500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญedward นะครับ edward เนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200 กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่8นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร.7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร.5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร.9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆ ที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร.9จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 123 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ